แชป แชป แชปเป็นอะไรลูก แชป
เข้าแผน พี่ครับ ส่งอาหารเม็ดมาเลย ไม่งั้นเชฟจะ
เอาไปเอาไป
ไม่พอ
พอไหม
ค่อยน่าสนใจหน่อย อีกเชฟเห็นอยู่ในกล่องด้วยเนี่ย
กล่องเหรอ
ใช่ เปิดเลย มีหลายรสเลยอะ ดูสินะ
เนี่ยเหรอ
ทำไมพี่แอมกักเชฟอะ ดูสิมีทั้งสีฟ้าสำหรับแม่แมวแล้วก็ลูกแมวเป็นสูตรไก่ปลาแล้วก็นมแพะเนี่ยสีส้มด้วยเนี่ยเป็นสูตรสำหรับแมวเลี้ยงในบ้านแล้วก็สีเขียวเนี่ยเป็นสูตรบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังอะ
แต่เชฟชอบกินสีแดงสุดนะ
ว่าย่องเลย ฉันชอบกินทุกสีเลยแหละงอนแล้ว
ดีกันค่ะเป็นว่าอาหารเม็ดพรามี่นะคะมี4รสชาติค่ะให้เลือกเข้าสู่วงการแมวอ้วนแล้วนะ
อ้วนได้ไงไม่อ้วน
ไม่อ้วนโอ้
ว่าแชมป์อ้วนได้ไง
โอเคไม่อ้วนไม่อ้วนโอ้งอนไปแล้วงอนไปแล้วไม่อ้วนลูกแชมป์ไม่อ้วน
ไม่ต้องพูดเลย ห้ามว่าอ้วน เฮ้ย